ห้างเซ็นทรัลในเครือเซ็นทรัลรีเทลต้อนรับวันเด็กแห่งชาติกับแคมเปญ Central Children's Day ชวนซุปตาร์ตัวน้อยน้องพีเจ น้องวินเซนต์นำทีมโมเดลรุ่นจิ๋วเปิดรันเวย์แฟชั่นโชว์ พร้อม create จินตนาการผ่านกิจกรรมสนุกสุดมันในคอนเซปต์ Little Creators ห้างเซ็นทรัลในเครือเซ็นทรัลรีเทล เดสติเนชันแห่งแรงบันดาลใจในทุกวันสำหรับคนทุกเจเนอเรชันต้อนรับวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชวนคุณพ่อคุณแม่และคุณหนูๆทั่วประเทศร่วมเฉลิมฉลองวันเด็กกับแคมเปญ Central Children's Day พร้อมพาเด็กๆออกสำรวจความคิดสร้างแรงบันดาลใจและค้นพบพลังแห่งจินตนาการผ่านกิจกรรมสนุกสุดมันมากมาย ภายใต้คอนเซปต์ Little Creators และโปรโมชั่นสุด Exclusive ตั้งแต่วันที่ เก้า มกราคมถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่แผนกแม่และเด็กห้างเซ็นทรัลทุกสาขาและช่องทางการช็อปบนแพลตฟอร์ม Omni Channel ค่ะ
เริ่มวีนแล้วเริ่มวีนแล้วเออเป็นยังไงคุณพ่อวันนี้เดินแบบครั้งแรกไหมคะ
โอ้โหตอนเมื่อกี้หลังเวทีคือผมแบบน้ำตาคลอเลยอ่ะเพราะว่าวันนี้คุณจุ๋ยยังไม่ได้มาด้วยแล้วก็ยังแบบที่รักเธอจะไม่มาจริงเหรอจะปล่อยให้เขาไปกับลูกสองคนจริงใช่ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอ่อกลัวว่าแบบเขาจะทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไงเราก็ตื่นเต้นสุดๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็เขาก็ทำได้แล้วก็แบบโอ้ยดีใจกับลูก
เดินคนเดินคนเดียวก็ได้นะคะเมื่อกี้
ใช่เดินคนเดียวก็ได้เพราะว่าตอนแรกอ่ะที่เอ่อพี่ๆเขาติดต่อมาก็คือติดต่อน้องคนเดียวนี่แหละก็คืออยากจะให้น้องมาเดินแบบในวันเด็กคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็กังวลว่าพีเจเพิ่งจะสองขวบหนึ่งเดือนเดี๋ยวกลัวเกิดงองแงเกิดไม่เดินขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะลำบากพี่ๆเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นเอาคุณพ่อมาด้วยก็ได้ครับ
บีบบีบยังไง
แล้ว
บีฟยังไงตอนที่บีฟแบบว่าเดินเดินนะบอกยังไง
เออ เห็นไปจิ้มอยู่ข้างเวที
ใช่บอกบอก
จริงๆแล้วคือเราซ้อมมาซ้อมเดินแบบตั้งแต่ที่บ้านแล้วใช่ไหมใช่ไหมอยู่ที่บ้านอ่ะก็คือเราก็จะซ้อมบอกว่าเนี่ยพีเจเดี๋ยวเราไปเดินแบบกันนะแล้วเดี๋ยวป๊าป๊าแบบพูดชื่อแล้วพีเจก็เดินออกมาก็ปรากฏว่าที่บ้านอ่ะตอนซ้อมอ่ะก็คือเขาไม่ได้เดินหรอกพอพูดชื่อเสร็จปุ๊บเขาก็วิ่งปุ๊บแล้วเขาก็วิ่งกลับมาคือแบบไปเร็วกลับเร็วอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าโหนี่ถ้าวันจริงเขาวิ่งอย่างนี้นี่คือแบบฮาเลยนะ เป็น finale ที่แบบรวดเร็วแบบมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็เมื่อกี้ก็ตอนที่เอ่อก่อนที่เขาจะขึ้นเดินอะไรอย่างเงี้ยครับก็อุ้มไปที่ข้างๆแคทวอล์กแล้วก็ไปชี้ว่าอ่าพีเจเดี๋ยวเราเราเดินตรงนี้แล้วก็มาหยุดตรงนี้แล้วก็ไปหยุด
อ่า
bye bye พี่ๆนักข่าวอะไรอย่างเงี้ยส่งจุ๊บอยากทำท่าอะไรก็ก็ทำไปอะไรอย่างเงี้ยครับตอนแรกก็บอกก็ถามเขาว่าพีเจพีเจเดินคนเดียวได้ไหมครับได้ไหม
ปล่อยพลัง
เดินได้ไหมลูก
ได้ ป๊าป๊าไม่ต้องเดินด้วยก็ได้ใช่ไหมใช่ไหม
ได้ไหมได้ไหมครับ
ต้องมีป๊าป๊าไหม
เออ
มีไหม ต้องมีเนาะ
ต้องมีเนาะ
แล้ววันนี้หม่ามีน้องไปไหนอะ
เออมันมีทำไมไม่มา
หม่ามีไปไหน หม่ามีไปไหนหม่ามีเลี้ยงเจเพลใช่ไหมบอกพี่พี่หม่ามีเลี้ยงเจเพลครับ หม่ามีเลี้ยงเจเพล
กลัวไหมว่ามันจะตื่นเวทีอะไรอย่างเงี้ยพอมาเห็นของจริง
กลัวร้อง
กลัวมากพี่กลัวมากยังบอกจุ๋ยอยู่เลยว่าแบบ ไม่เคยจะไปทำงานอะไรแล้วแบบตื่นเต้นขนาด ขนาดนี้มันเหงื่อแตกจริง เหงื่อแตกจริง นี่ขนาดแบบเขาบอกว่าไม่ต้องแต่งตัวอะไรเยอะนะสำหรับคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แบบแค่เนี้ยแต่ว่า ซับเหงื่อให้ป๊าป๊าหน่อยได้ไหมครับ
เออเออเราซับเหงื่อ
ป๊าเหงื่อแตก
เออ นี่ล่ะ
เนี่ยแหละ ฝั่งนี้ด้วยครับ
ไหนไหนละ
ขอบคุณครับขอบคุณครับป๊าป๊าหอมแก้มน้องได้ไหมครับได้ไหม
ชื่อ
และและอย่างวินาทีที่แบบว่าเดินเสร็จแล้วเป็นไงโล่งอกขนาดไหนแบบว่า
ตื้นตันมากน้ำตาคลอน้ำตาคลอมากจริงๆแบบเหมือนลูกเข้าโรงเรียนแล้วก็เขาทำอะไรสำเร็จสักอย่างหนึ่ง มันเป็น feel นั้นจริงๆอ่ะเมื่อกี้เกือบร้องไห้แล้วว่า ตอนลงมาคือมันดีใจมากแล้วก็ไม่คิดว่าแบบมันจะมีช่วงที่แบบพอไปครึ่งแคทวอล์กแล้วเราลองปล่อยให้เขาเดินไปเองปรากฏว่าเขาเดินได้เขาไม่ร้องตามเราเขาก็แบบเขาก็ทำหน้าที่ของเขาอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบเฮ้ยน้ำตาอ่ะ
แล้วแล้วบอกว่าวันนี้จะให้อะไรไหมคะแบบว่าเหมือนแบบว่าถ้าเออถ้าทำเสร็จเนี่ย
รู้ไหมว่ามาทำงานหรืออะไรยังไง
ครับวันนี้น้องอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมครับอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม
เออเออวันเด็กนะลูก
อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมอยากกินอะไรครับ อยากกินอะไรน้องอยากกินอะไร น้ำแข็งอะไร พูดดังๆเต็มๆเสียง
เออ
อยากกินอะไรนะครับ
น้ำแข็ง
อยากกินน้ำอยากกินน้ำแข็งใส
บัง น้ำแข็งใส
น้ำแข็งใส ใช่อยากกินน้ำ
ใส่นมด้วยนะ
เออ
ให้คะแนนหน่อยครับ
ให้เออ
วันนี้เต็มสิบให้ยี่สิบไปเลยครับคือแบบ
เออแสดงว่างานหน้าก็สบายแล้วสิ
งานหน้าก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องดูอีกทีนึง ว่างานเขาให้ทำอะไรนะครับแต่ว่าวันนี้หนูเก่งมากเลยลูก มามีต้องภูมิใจในตัวหนูมาก
เออ
อ่ะแล้ววันเด็กคุณพ่อมีแผนจะพาลูกไปวันเด็กอะไรที่ไหนไหมคะ
เนี่ยครับพามาที่นี่แหละ
อ่า
แล้วน้อง
พามาที่นี่แหละ
แล้วส่วนใหญ่น้องไม่ไม่ไม่อยากได้ของเล่นอะไรเงี้ย
วันนี้เขาก็ไปด้อมๆมองๆเอ่อรถคันใหญ่อะครับรถเปิดประทุนที่เป็นแบบรถบังคับอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็พีเจอยากจะได้คันที่ใหญ่แล้วก็แพงที่สุด
เออ
หรอหรอ
เลือกถูกต้องมา
เลือกถูกมาก
ไม่
ก
วางอยู่หลายคันมากโซนของเล่นเด็กเมื่อกี้เขาก็ชี้พีเจอยากจะได้อยากจะได้อันนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
โอ
อ๋อ้
เป็นรถอะไรลูกรถอะไรครับเป็นรถอะไร
อ๋อรถรถอะไรรถอะไรลูกรถถังเหรอรถอะไร
ไม่ใช่รถเก๋งรถยนต์
รถอะไรนะ
กระบะ
กระบะเอากี่คันครับเอากี่คันพี่เจครับเอากี่คันวันนี้
อ๋อ
เอากี่คันดี
เอากี่คันลูก
เอากี่คันครับ
ทำนิ้วเลยทำนิ้วเอากี่คันดีลูก
หนึ่งสอง ห้า
ห้าคัน
เอาห้าคันอ่ะยกยืนด้วย
เอาไปเล่นกับน้องใช่ไหม
คัน หมดแล้วนะลูก
คือคืออย่างงี้ค่ะแบบหลายคนก็แซวพอเห็นแบบน้องออกงานอะไรเงี้ยบอกว่าพี่ยงต้องเซ็นสัญญาเลยไหมอะไรเงี้ยมีคนติดต่อไหม
พี่ยงเอาไปช่วยเอาไปฟูมฟักหน่อย
เอาไหมล่ะคุณพ่อให้ไหมล่ะ
ฮะเปิดโอกาสเต็มที่เลยเพราะว่าคือเราก็ไม่ปิดกั้นหรอกครับว่าเขาเขาแบบอยากจะโตขึ้นเขาอยากจะไป
อ่า
ทางไหนอะไรยังไงจะแบบไปสายกีฬาหรือจะไปสายร้องเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็เราก็คุยกับจุ๋ยว่าเราก็พร้อม support เขาเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ่อหลักเอ่อพื้นฐานหลักก็คือเราก็ต้องให้เขาให้เขาเรียนไปด้วย แล้วก็ถ้าเขาชอบอะไรเราพร้อมสนับสนุนพร้อม support ตลอด
งานหน้าของน้องพีเจมีติดต่อมายังคะ
ยังเลยครับ
พรีเซนเตอร์อะไรเงี้ย
ฮะ มีพรีเซนเตอร์ก็ยังไม่มี
เออ
ติดต่อได้นะฮะ
แสดงว่าหลังจากนี้
อีเวนต์นะลูกเนาะอีเวนต์
น้องชอบน้องชอบมาทำงานไหมครับ ชอบไหม
ชอบไหม
ชอบ
ชอบ
สนุกไหมมาเจอพี่ๆนักข่าวสนุกไหม
เหมือนไหม
สนุกไหม ไหนยิ้มหวานยิ้มหวาน
นี่
ในหัวเราะแบบไม่มีเหตุผลหัวเราะแบบไม่มี
แล้ว
เรายังไงเรายังไง
เหตุผล
หัวเราะธุรกิจ
หัวเราะหัวเราะ
อ่ะ กังนำกังนำกำลังลูกกังนำ
เอากังนำสไตล์เต้นยังไงนะ
ปิดท้ายด้วยกังนำสไตล์
เออเออเออ
เออเออเออ
กังนำสไตล์
เออ
เออ
อุปกังนำสไตล์
แล้วภาษาอ้าว อ้าว
อันนี้อันนี้สนุกกับหลานเองนะเนี่ยเราเนี่ย
เอาเสร็จแล้วเนาะขอบคุณค่ะสุขสันต์วันเด็กค่ะ
โอเค ขอบคุณนะครับ สุขสันต์วันเด็กครับพี่เจพูดหน่อยครับ สุขสันต์วันเด็กครับ
เอ
ขอเต็มเต็มเสียงได้ไหมเดี๋ยวพี่ๆทางบ้านไม่ได้ยินสุขสันต์วันเด็กครับ
อเก่งมาก
สุขสันต์วันเด็กครับ
อ่าไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินลูกลุย
อ่ะหนึ่งสองสาม
ลุยลุย
สุขสันต์วันเด็กครับ
เก่งมาก
โอเคเก่งแล้วเก่งแล้วคำนี้ยังไม่ได้สอนเพิ่งสอนเมื่อกี้เนาะ
ฮัลโหล แต่เก่งแล้วอ่ะบ๊ายบาย
อยากอยากกลับบ้านหรือว่าอยากไปเที่ยวต่อครับ
อยากไปเที่ยวต่อ
ไปเที่ยวไหนอะลูกเที่ยวไหนอะ
อ่ะไหนพี่เจ
แต่รถกระบะห้าคันเนาะ
เที่ยว
เซ็นทรัลชิดลม
เซ็นทรัลชิดลม น้องเที่ยวเซ็นทรัลชิดลม
เซ็นทรัลชิดลม
ไหนพูดเซ็นทรัลชิดลม
จังหวะนี้แหละลูกจังหวะนี้แหละ
จังหวะนี้แหละพรีเซนเตอร์นะลูก
เร็ว
กระบะหกคันนะ
เออกระบะหก
พี่อาร์รอถ่ายอยู่ค่ะ
ไม่ แต่ไม่พอ
อ่ะโอเค
เอออ่ะบ๊ายบา
โอเค ขอบคุณครับอภิเจบ๊ายบายพี่ๆนักข่าวด้วยครับ
ย
บายไอ้อ่ะขอ